ก่อนที่จะกลับบ้านศรีสะเกษเนาะจ้าคุณสามีก็จะพาบักหลาเฮามานั่งเรือเล่นนะคะ ทุกคน พอดีว่ามาเฮ็ดธุระแถวนี้นำเนาะจ้าคุณสามีเพิ่นนัดหมู่เพิ่นไว้นะคะ ทุกคนค่ะมาเอาจักรยานเนาะจ้าพอดีว่าบ้านหมู่เพิ่นก็อยู่แถวนี้เนาะจ้าจักสิเอิ้นว่าอีหยังดอกปุ้ยก็บ่จักนะคะบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าสำโรงหรือบ่นะคะเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้าฝั่งนั้นก็จะเป็นคุ้งบางกระเจ้านะคะ ทุกคนปุ้ยเองปุ้ยก็เคยมาแล้วเนาะจ้ารอบที่แล้วปุ้ยมากับพ่อใหญ่กี่นะคะตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะตั้งแต่คลอดบักหลายดีเฮาใหม่ๆพุ่นพอข้ามไปเนาะจ้าก็พากันไปหาปั่นจักรยานเล่นจังซี่นะจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะแม่นกว้างจะแม่นใหญ่เนาะค่ะทุกคนบ่อยากจะคิดสภาพตอนที่ตกลงไปเลยนะคะ ปุ้ยนี่เป็นคนหนึ่งที่ย้านมากๆเลยค่ะบักหลาเฮาก็ตื่นเต้นบักอย่างคักเลยเนาะจ้าเพราะว่าจะได้ขี่เรือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เห็นเรือตั้งหลายลำเลยเนาะค่ะคลิปนี้ปุ้ยถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อวันศุกร์เลยเด้อจ้าบ่ทันได้มาพากย์เสียงใส่นะคะ ฝั่งที่เราจะข้ามไปเนาะจ้าก็จะเป็นบางน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็บางกระเจ้าเนาะจ้าปกติแล้วจะมีตลาดบางน้ำผึ้งเนาะจ้าก็บ่แน่ใจว่าเขาเปิดตอนใดนะคะ อาจจะเปิดตอนเช้าของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะค่ะปุ้ยกันบ่แน่ใจ มายามใดก็มีตั้งแต่ฮอดยามบ่ายเนาะจ้าบ่เคยมาเช้าจักเทื่อ ก็จะมีเรือขนสินค้าเนาะจ้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอลังการงานสร้างคักสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นี้เนาะค่ะ เขาก็คงจะเฉยๆแล้วก็รู้สึกชินไปแล้วนะคะบ่ได้รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าสำหรับปุ๋ยนี่ก็ถือว่ายังตื่นเต้นอยู่นะคะ เพราะว่าเราบ่ได้เห็นหยังแบบนี้ทุกมื้อเด้ค่ะ แถวบ้านปุ๋ยก็บ่มีเนาะจ้าแม่น้ำลำใหญ่ๆแบบนี้ก็บ่มีเด้อมื้อนี้ก็พาบักหลายดีเฮามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะจ้าด้านหลังของปุ๋ยนะคะ ก็จะมีวัดค่ะ ทุกคนก็คืออยู่ฝั่งนี่ล่ะฝั่งที่ปุ๋ยยังบ่ทันได้ข้ามไปนี่เนาะค่ะ วัดใหญ่อยู่คือกันนะคะจำบ่ได้แล้วค่ะว่าชื่อวัดอีหยังพากันมาแบบบ่มีการวางแผนเนาะจ้าตอนแรกก็ว่าจะพาบักหลายดีเฮาเนาะจ้านั่งเรือข้ามฟากไปแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากกลับมานะคะ เพราะว่ามันใกล้จะค่ำแล้วค่ะ ตอนที่เฮาไปนี่ก็เวลาประมาณบ่ายสี่โมงแลงแล้วนะคะ แต่ว่าพอไปฮอดเนาะจ้าคุณสามีก็พาเช่ารถนะคะ ทุกคนมันจะมีจักรยานให้เช่าเนาะจ้าคันละห้าสิบบาทนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านำค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสะดวกส่ำใดเนาะค่ะทุกคน เรือก็ค่อนข้างที่จะลำใหญ่เนาะจ้าก็จะเอามอไซค์ข้ามฟากได้นำนะคะ ทุกคนค่ะบ่ต้องห่วงเรื่องเวียนหัวจ้าบ่เวียนหัวนะคะถ้าหากว่าเป็นเรือลำใหญ่ๆแบบนี้เนาะจ้าเป็นการมาเที่ยวแบบงบประหยัดเนาะค่ะทุกคนค่ะถ้ามาเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็คือบ่ได้ราคาแพงเลยนะคะปุ๋ยขึ้นเรือมาสามคนเนาะค่ะจ่ายแค่สิบสองบาทแค่นั้นเองนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะจ้าก็จะแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะมื้อนี้พี่ก็ได้ตากล้องมาถ่ายให้เนาะจ้านั่นก็คือคุณสามีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะบักหลายดีเฮายังงงๆอยู่เนาะจ้านึกว่าตั้งแต่ป้าปาสิพานั่งเรือข้ามมาแล้วก็นั่งเรือกลับเลยนะคะ ปรากฏว่ายังพอมีเวลาอยู่เนาะจ้าแล้วก็บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ ในช่วงนี้เวลาประมาณสี่โมงแลงเนาะค่ะ เด็กน้อยก็กำลังเลิกเรียนนะคะกำลังจะกลับบ้านกัน ตอนแรกว่าจะปั่นจักรยานเนาะจ้ะแต่ว่าเขาให้เช่าแค่ฮอดหกโมงแลงนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ เวลาเฮาเหลือแค่สองชั่วโมงค่ะเฮาก็เลยเช่ามอเตอร์ไซค์แทนนะคะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ดีคือกันค่ะบ่ต้องปั่นให้เมื่อยเนาะค่ะ แล้วก็จะได้ทันเวลานำนะคะ รอบที่แล้วปุ้ยจำได้เลยค่ะ ว่าเช่าจักรยานมาปั่นนะคะปุ้ยเมื่อยมากๆเลยค่ะ ปวดขาสุดๆเลย ปั่นจากท่าเรือฝั่งทางนี้เนาะจ้ะไปฮอดพูนเลยนะคะสะพานภูมิพลเนาะจ้ะรอบนี้สิไคแน่จ้ะได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ บรรยากาศเนาะจ้ะในนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าบ่ทันเจริญแรงเนาะค่ะหมายถึงว่าบ่มีตึกสูงๆนะคะ มีแค่บ้านคนเนาะค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะต้นไม้ค่อนข้างที่จะหลายเนาะค่ะมื้อนี้คุณสามีก็พาขี่มอเตอร์ไซค์มาฮอดหม้องเก่าที่เราเคยมารอบที่แล้วเนาะค่ะก็คือนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานภูมิพลเนาะจ้ะแล้วก็จะมากินอาหารร้านนี้นะคะ ทุกคนคะบ่แม่นร้านนี้เด้อจ้ะเราย่างไปอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็สเต็กค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาค่ะ ทุกคนเราเพิ่งจะกินข้าวไปนะคะมื้อนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมานั่งชมวิวจักคราวหนึ่งเนาะจ้ะจั่งกลับจั่งซี้นะรอบที่แล้วปุ๋ยมากับพ่อใหญ่กี้สองคนเนาะจ้ะก็มานั่งอยู่ร้านนี้แหละนะคะร้านเก่าร้านเดิมค่ะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศด้านหลังค่ะก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เบิ่งเรือเนาะจ้ะแล้วก็จะเห็นสะพานภูมิพลนำนะคะ รอบที่แล้วปุ๋ยอยู่จนฮอดเกือบค่ำเลยนะคะ ทุกคนจนกระทั่งสะพานเปิดไฟหั้นนะจ้ะงามมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เฮาก็อยู่บ่โดนค่ะ ทุกคนนั่งพักผ่อนจักคราวหนึ่งเนาะจ้ะกินอาหารเสร็จเฮาก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ คุณสามีก็ว่าอยู่เนาะจ้ะถ้าหากว่ามารอบหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาพักจักคืนหนึ่งเนาะจ้ะเราจั่งสิมีเวลาพักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ ทุกคนข้างในก็จะมีพวกรีสอร์ทมีอิหยังบ้านพักเนาะจ้ะโฮมสเตย์นำนะคะ แต่ว่าเว้าไปเว้ามาเนาะจ้ะคันจะมาพักอยู่นี่นะคะปุ้ยว่าไปทะเลดีกว่าค่ะจักมื้อหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะน่าจะคุ้มกว่า รอบที่แล้วเนาะจ้ะที่ปุ้ยมานะคะปุ้ยเห็นเรือสำราญนำค่ะทุกคนค่ะรอบนี้บ่มีนะคะก็บ่แน่ใจคือกันค่ะว่าเรือสำราญนี่เขาจะผ่านจักโมงนะคะ รอบนี้เห็นตั้งแต่เรือขนส่งสินค้าเนาะจ้ะอันนี้ก็เอิ้นได้ว่าเป็นสถานที่พักผ่อนเนาะจ้ะที่เราสามารถมาเที่ยวได้ในมื้อหนึ่งเนาะจ้ะไปกลับนะคะ ทุกคนค่ะปุ้ยแนะนำเลยค่ะนั่นก็คือบางกระเจ้านั่นเองนะคะ เขาจะมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอิหยังต่างๆให้เราได้เบิ่งนำเด้อจ้ะแต่ว่ามื้อนี้นะคะ ปุ้ยมาแบบฟ้าวๆค่ะ ทุกคนก็เลยบ่ได้แวะเข้าไปคันแม่นว่าปุ้ยมานำกันกับพ่อใหญ่กี้สองคนนั่นบ่จ้ะปุ้ยก็คงจะสั่งเบียร์มากินแล้วนะคะจักขวดหนึ่งค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มากับบักหลาไอดีนำนะคะ บักหลาเฮาบ่ให้กินค่ะ ทุกคนห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ บักหลาไอดีเฮาบอกว่ามันเหม็นเนาะจ้ะบ่อยากให้กินนะคะ กินแล้วมันสิเมาว่าซั่นเนาะจ้ะบรรยากาศรอบๆดีมากๆเลยเนาะค่ะทุกคนค่ะเป็นตาจิบเบียร์เด้ปุ๋ยว่านะคะ มานั่งสิยามแลงๆแหน่เนาะค่ะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ จิบเบียร์ไปนำเนาะจ้ะเบิ่งเรือไปนำนะคะ ฟังเพลงไปนำจั่งซี้เนาะจ้ะหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเราก็จะกลับกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะอดบ่ได้ที่จะถ่ายสะพานภูมิพลมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะปุ๋ยว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการที่เรานั่งเรือกลับเนาะจ้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน แหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพนี่เนาะจ้า ปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่ค่อยรู้จักหรอกนะคะ ทุกคนค่ะ ไปไสเองก็บ่ค่อยเป็นเนาะจ้า ถ้าหากว่าคุณสามีบ่พาไปก็คือบ่ไปเลยค่ะ อยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ ขนาดเขาชวนออกไปข้างนอกก็ยังบ่อยากไปอยู่ค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มักบรรยากาศแบบนี้นะคะ มักความเป็นธรรมชาติค่ะ ถึงแม้ว่าสิมากรุงเทพกรุงไทยก็ช่างเนาะจ้า แต่ว่าปุ๋ยก็ยังคงแบบว่าอยากจะท่องเที่ยวในรูปแบบของความเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ปุ๋ยแนมว่ามันสำบายใจมากกว่าค่ะทุกคนค่ะ ติดอย่างเดียวล่ะค่ะ กรุงเทพนี่รถติดคักขนาด เวลาที่เราจะไปไสแต่ละเทื่อเนาะจ้าต้องใช้เวลาโดนแรงค่ะทุกคนค่ะ เสียเวลาไปกับการที่แบบว่ารถติดเนาะค่ะ แสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกลงแบบนี้เนาะค่ะ สะท้อนใส่กันกับวัดนะคะ ทุกคนค่ะก็ส่องแสงออกมาแบบนี้เลยนะคะ ปุ๋ยว่าสวยมากๆเลยค่ะ ผู้ใดที่หาแหล่งพักผ่อนเนาะจ้าแบบว่าอยากไปเที่ยวที่แบบว่างบประหยัดบ่ได้เสียเงินหลายเนาะจ้าเราก็มาเที่ยวแถวนี้ก็ได้เด้อจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะจั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ